สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยก็รับรักทุกท่านนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ก็สวัสดีสำหรับ พี่น้องชาวสี่สี่สี่สองออฟโรดนะหรือชาวออฟโรดแหละนะแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่จัดแต่งนะรถสไตล์อเมริกันนะเป็นยังไงกันบ้าง ตรงตรงนี้ก็ดูแลกันนะครับฝากรบกวนถึงเรื่องกติกาจราจรนะขับรถอย่าให้ฉวาดฉวิวนะอย่าไปชนใครเขานะอยากจัดจากตกแต่งกันนะก็ซื้อเลยจะได้กระตุ้นนะเศรษฐกิจไทยนะตรงนี้ก็มีเดี๋ยวโครงการคนละครึ่งก็มานะรัฐบาลก็ช่วยดูแลกันอยู่นะเป็นยังไงกันบ้างล่ะฮะได้ยังได้กันยังนะไม่ต้องใจร้อนเอาใจรอแป๊บนึงนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ช่วยเหลือดูแลกันอยู่ตรงไหนก็ส่วนใครจะซื้อก็ซื้อแต่ผมไม่ซื้อนะ ใครจะแต่งก็แต่งแต่ผมไม่แต่งนะแต่ยังไงก็ได้นะให้มันดูแลสังคมนะช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันนะตรงนี้ก็ฝากไว้เลยละกัน ก็สวัสดีสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพนะว้ายอาดันของลุงตู้ <laughs> หลงเลยนะครับผมต้องขอบคุณลุงตู้ด้วยนะครับที่มาเปิดหัวรายการให้รายการน้าตินโชว์รถนะครับผมและสวัสดีสำหรับพี่พี่ชาว สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและอเมริกันสไตล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถอันนี้ของจริงแล้วจ้า <laughs> นะฮะที่มาในเทปพิเศษนะครับในงาน twin นะครับในสไตล์หยินหยางขาวดำกันไปเลยนะครับของคุณพี่ฉัตรชัยนะครับผมสีกาซูนนะครับผมตรงนี้เป็นยังไงนะครับมาในรถฟอร์ดสี่ประตูหล่อเท่หล่อเท่เลยนะครับที่เล็บเอกก็บอกว่าหล่อเท่หล่อเท่เลยเพ่ตรงนี้บอกตรงนะครับผมเดี๋ยวจะขยายภาพในแรงขับเคลื่อนนะครับผมที่มีล้ออันใหญ่และทรงพลังในออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับต้องเสริมเติมแต่งอะไรกันบ้างมีความอืดไหมต้องปรับแต่งเมจเครื่องไหมและที่สำคัญนะครับผมมาในนามคู่อย่างนี้เขาเป็นแก๊งเตอร์จริงไหมนะฮะแล้วมาในคอนเซปต์อะไรที่บอกตรงๆนะครับผมทำไม่ตามถือว่าพลาดมากๆนะครับตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวเราจะพาไปเล่าให้ฟังมาเริ่มกันที่เจ้าแฝดคู่ดูดีมีสไตล์นะครับในสไตล์ยินหยางกับฟอร์ดในงาน XLT ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมที่มาในสไตล์ขาวดำ ในคอนเซปต์ วัยรุ่นบ่อขยะนะครับผมนี่ อย่างนี้ก็มีด้วยครับ <laughs> นะครับผมมาในปี สองพันสิบเก้า ในงาน XLT ได้ที่กล่าวข้างต้นกันไปแล้วครับผมมาเริ่มกันที่ Accessory ชุดแต่งรอบคันกันก่อนเลยนะครับผมที่มากับคิ้วโป่งล้อนะครับผมกว้างแล้วก็ลึก หก นิ้วนะครับผมตัวนี้ยืดออกจากตัวบอดี้รถประมาณ สาม นิ้วโดยประมาณนะครับผมเป็นลักษณะสีดำเงานะครับตัวนี้สวยนะครับมาในทรงคอนเซ็ปต์ที่ป้องกันการถ่างของล้อได้เป็นอย่างดีนะครับผมต่อจากนั้นนะครับมาเริ่มกันชุดแปลงหน้านะครับได้ทำการเปลี่ยนแปลงเป็นชุดแปลง Ford Everest นะครับในปี สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียวครับคุณพี่โดยทำการเปลี่ยนไฟหน้านะครับเป็นของ Ford Everest เช่นกันนะครับที่มาในกำกับกับปี สองพันสิบแปด เลยนะครับผม ส่วนตัวกระจังด้านหน้านะครับผมบอกถึงอารมณ์อเมริกานะครับตัวนี้ได้เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวหนังสือนะครับและชุดช่วงล่างนะครับผมคุณพี่จัดชัยนะครับ ทำการติดตั้งช่วงล่างนะครับมีการขยับเขยื้อน connection โดยการใช้ปีกนกปรับองศาเหล็กหนาๆครับเอามาดันขึ้นเป็นสองหน้านะครับและสองหลังในงานของคุณพี่โย่งนะครับตรงนี้มองตรงนะครับงานนี้เป็นงานที่กำลังมานะครับงานโยกเป็นงานที่เหล็กแข็งแรงอีกหนึ่งแบรนด์เช่นกันนะครับโดยทำการ connection กับโช้คเดิมนะครับผมบอกตรงนะครับชุดช่วงล่างของ Ford มีความได้เปรียบกว่าตลาดแบรนด์อื่นจริงๆครับกลับมาต่อกันเลยนะครับคุณพี่ครับและอย่างที่บอกนะครับรถคันนี้เป็นแฝดยินหยางนะครับลักษณะการแต่งจะสอดคล้องและดำเนินการใน twin แพ็คคู่กันไปเลยนะครับผมมีลักษณะการแต่งที่ใกล้เคียงกันนะครับอาจจะสลับกันบ้างเดี๋ยวจะมีตัวอย่างในการบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเริ่มกันที่อัตลักษณ์ที่ไม่บอกไม่ได้เลยนะครับพี่กับล้อขนาดยี่สิบนิ้วนะครับผมที่มาในออฟเซ็ตลึกขนาดสี่สิบสี่กันไปเลยนะครับผมสอดรับกับยาง MT ขนาดสามสิบสามนะครับคูณ สิบสองจุดห้า นะครับผมตัวนี้บอกตรงนะครับเป็นล้อของงาน Ford นะครับผมที่มีลวดลายเลขลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับและมีความตัด mirror แวววาวบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ที่ชัดเจนในงานความเป็นอเมริกาอย่างสูงเลยครับ ส่วนซุ้มล้อนะครับได้มีการปาดตกแต่งในสไตล์ custom นะครับผม ตรงนี้ลงตัวและมีองศาการเลี้ยวที่ไม่ติดขัดอย่างแน่นอนนะครับขับขี่สบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ครับและบันไดด้านข้างนะครับคงเลือกใช้บันไดเดิมนะครับผมมุมบอกถึงกลิ่นอายและสไตล์ความเป็นอเมริกาจากบริษัทฟอร์ดนะครับผมส่วน roll bar ด้านหลังนะครับตรงนี้เป็นงานโรงงานชั้นดีนะครับและบอกตรงนะครับผมงาน XLT ตัวนี้นะครับสามารถติดตั้งตัวเดียวกันกับงานของ Wildtrak ได้สวยงามครับ และมาต่อกันที่แรงขับเคลื่อนเลยนะครับผมตรงนี้มีการทำอะไรกันบ้างนั่นหรือนะครับส่วนของห้องเครื่องเลยครับมีการเปลี่ยนเทอร์โบในระบบ สามพัน นะครับปาก สี่สิบสี่ บวกด้วยชุดอินเตอร์นะครับผมและก็ท่อ ไอ ดี ไอเสียนะครับผมตรงนี้นะครับเอามาสอดคล้องแล้วก็มีการ remap บวกกับเปลี่ยนหัวฉีดนะครับผม connection กับการโมปั๊มโซล่าเลยนะครับคุณพี่ครับบวกด้วยท่อหน้าของเพลานะครับเอามาเป็นแรงขับเคลื่อนและบอกตรงกับ feeling นี้นะครับมีความประทับใจในการขับขี่อย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากรถคันขาวนะครับเป็นแก๊งสเตอร์เดียวกันนะครับในวัยรุ่นบ่อขยะนะครับตัวนี้มีการทำที่ในงานเดียวกันเลยนะครับตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับส่วนมาดูของรถคันขาวเลยนะครับเจ้าขาวสุดหล่อลำนี้นะครับมีการเปลี่ยนล้อในขนาด ยี่สิบลบสี่สิบสี่ เช่นกันนะครับเป็นงานของ Oasis Star นะครับผมบวกกับล้อขนาด สามสิบสาม นิ้วนะครับเป็นยาง Must Terrain อีกเช่นกันนะครับส่วนบันไดนะครับได้ทำการติดตั้งบันไดของ option เป็นงานหล่อชั้นดีนะครับส่วน body และ accessory ด้านหน้านะครับผมเป็นตัวเดียวกันเลยครับและนับว่าเป็นการแต่งที่สวยงามและลงตัวนะครับผมในแบบฉบับที่มีการยกถูกลักษณะนะครับผมและมีการตกแต่งในทรงอเมริกันที่มีความพอดีและสวยงามลงตัวนะครับผม น้าตินขอยกให้คุณพี่ฉัตรชัยศรีกาซูลและแก๊งสเตอร์ในวัยรุ่นบ่อขยะนะครับนามนี้มีจำนวนจำกัดนะครับผมใครอยู่ใกล้สามารถนะครับผม connection กับ ทีมงานของคุณพี่ฉัตรชัยศรีกาซูลได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนทักทายมิตรภาพบนท้องถนนนะครับ ในสไตล์วัยรุ่นเมกาครับและน้าตินต้องขอกราบขอบคุณคุณพี่ฉัตรชัยศรีกาซูลเป็นอย่างมากนะครับ ที่มอบความอนุเคราะห์ภาพรถสวยๆ คลิปรถสวยๆ และมิตรภาพอันยิ่งใหญ่นะครับผมสู่ท้องถนนที่ดีนะครับผมน้าตินต้องกราบขอบคุณไว้ตรงนี้เลยละกันครับผม และสำหรับคุณพี่เพื่อนน้องทุกๆท่านนะครับผมและชาวออฟโรดชาวอเมริกานะครับผมน้าตินต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ที่เข้ามาคอยกดไลค์กด subscribe และรับชมเป็นกำลังใจให้กับน้าตินนะครับผมน้าตินฝากช่องเล็กๆของน้าตินไว้ด้วยนะครับผมและขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาคอยรับชมน้าตินสัญญาว่าจะทำแต่คลิปดีๆนะครับผมสู่พี่เพื่อนน้องที่มีหัวใจรักในรถสไตล์ สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดทรงเมกาเพื่อคนออฟโรดคนเมกาครับ สำหรับวันนี้นะครับ จากลากันไปขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผม แวะเวียนมากับช่องอัศราวุธมณีรัตน์เจริญตา ถ้าคุณรักใน สี่สี่สี่สอง ออฟโรดจัดทรงเมกาเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ